เอาอีกแล้วครับ มื้อนี้กับข้าวยามแลง ยามแลงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเฮาครับ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี แล้วก็พริกขี้หนูครับ มะนาวครับ ผักกินกับครับ ทีเด็ดอยู่นี่ครับ ทีเด็ด นี่ครับ สันคอครับ น้ำตกหมูนะครับ มื้อนี้ย่าง เดี๋ยวผมเฮ็ดน้ำตกครับ นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ซอยเรียบร้อยครับ ตอนนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนนี้สิเฮ็ดน้ำตกครับ ส่วนนี้ก็เป็นจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เครื่องปรุงมีพริก พริกผง ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ มะนาว มะนาวครับ ก็ใส่เครื่องลงไปเลยครับ ซอยไว้ อันนี้ก็สิเฮ็ดแจ่ว คนๆๆ แล้วก็สิเฮ็ดแจ่วไปจิ้มกับตัวนี้นะครับ มาครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับหน้าตา ว่าสิเฮ็ดแจ่วบ่เฮ็ดครับ นี่ครับ ผักกินกับ มาครับมา